สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังติดตามคลิปนี้ของ Gybziie อยู่นะคะ วันนี้นะคะ Gybziie มีเป็นวิดีโอรีวิวนะคะ เป็นครีมซองนะคะเก้าชิ้นจากเซเว่นนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่า Gybziie มีตัวไหนบ้างอะไรบ้างนะคะ โอเคนะคะ ก่อนอื่นนะคะ Gybziie ขอออกตัวก่อนนะคะว่าคลิปนี้ของเราเนี่ยเราทำมาเพื่อเป็นความรู้สักเล็กน้อยนะคะ แล้วครีมทุกตัวทุกซองนะคะ เป็นการซื้อด้วยทรัพย์ของทุนทรัพย์ของ Gybziie นั่นเอง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ของ Gybziie เนี่ยไม่มีสปอนเซอร์นะคะ เพราะฉะนั้น ทุกๆความรู้สึกแล้วก็คำพูดที่ Gybziie จะพูดออกไปเนี่ยมันจึงเป็นความรู้สึกที่ Gybziie ใช้เองนะคะ แล้วก็ไม่มีใครจ้างมารีวิวเนาะโอเคเข้าใจนะคะ โอเคไปเริ่มกันเลย โอเคนะคะ มาเริ่มสี่ตัวแรกนะคะ จากตระกูลมะเขือเทศนะคะ ของเขาจะเป็นสมูทโตะแทบจะทุกซองเลยนะคะ เคลมไว้ว่าหนึ่งซองเทียบเท่ากับมะเขือเทศญี่ปุ่นจำนวนสิบลูกนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ มาดูกันที่ตัวที่หนึ่งเนาะ ตัวที่หนึ่งนี่คือมาสก์มะเขือเทศสดบำรุงเร่งด่วนสิบลูกนะคะ ตัวนี้เนี่ย Gybziie ชอบนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า Gybziie เนี่ยจะจำได้ว่าใช้มาตั้งแต่ที่เขาแบบทำผลิตออกมาใหม่ๆอะค่ะ ตัวนี้เนี่ย Gybziie จะพอกไว้สิบนาทีนะคะ ก่อนล้างหน้าแล้ว Gybziie ก็เช็ดออกแล้วก็ล้างหน้าปกตินะคะ ก็มีความรู้สึกว่าผิวนุ่มชุ่มชื่นนะเขาเคลมไว้ว่าเป็นวิตามินซีบำรุงผิวชนิดพิเศษบำรุงดูแลผิวให้ดูอ่อนเยาว์สว่างกระจ่างใสอมชมพูนะคะ ก็ให้ความรู้สึกตามนั้นเลยนะคะ รู้สึกว่าแบบเหมือนวันไหนที่หน้าแบบทำงานโดนแดดโดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้สภาพผิวหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Gybziie ก็จะมาพอกกับตัวนี้นะคะ ก็ให้ความรู้สึกชื่นนะ แล้วก็แบบ ถามว่าเรื่องความสว่างกระจ่างใสเนี่ย Gybziie ให้หกเต็มสิบแล้วกันค่ะ เพราะว่ามันก็เห็นไม่ชัดอะค่ะ มันก็เห็นไม่ชัดว่าผิวมันกระจ่างขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มออร่าไวท์นะคะ Gybziie ยังไม่ได้แกะน้ำ ข้างในให้ดูนะคะ ว่าน้ำเขาเป็นยังไงนี่นะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดสครับนิดนึงนะคะ เป็นน้ำใสๆขาวๆนะคะ เป็นคล้ายๆกับบำรุงเฉยๆค่ะ ก็อย่างที่บอกไว้นะคะ ว่าเขาคือเซรั่มนะคะ เซรั่มนี่หมายถึงว่าเป็นน้ำใสๆนะคะบำรุงเข้าไปที่ผิวหน้าแล้วก็ซึมง่ายนะคะ ตัวนี้ก็บอกว่าเป็นสมูทโต Tomato Collagen White Serum นะคะ เขาบอกว่าเป็นเซรั่มเข้มข้นจากมะเขือเทศญี่ปุ่นสิบเท่าเหมือนกันสิบลูกเหมือนกันนะคะ ช่วยบำรุงฟื้นฟูผิวที่ที่คล้ำเสียแล้วก็เซลล์ผิวที่ถูกทำลายจากแสงแดดนะคะ เพิ่มวิตามินให้กับผิวทำให้ผิวมีออร่าขึ้นดูแข็งแรงขึ้นแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ โอเค ตัวนี้เนี่ย Gybziie ก็ให้หกเต็มสิบเหมือนกันเพราะว่า Gybziie ใช้ไม่บ่อยนะคะอืมแต่ว่าเรื่องเนื้อครีมเรื่องการบำรุงเนี่ยเห็นไหมแห้งแล้วค่ะที่ Gybziie ทาไปเมื่อกี้นะคะ ก็บำรุงก็ดีเยี่ยมอยู่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาประมาณสี่สิบเก้าบาทค่ะ ตัวนี้สามสิบเก้าบาทหรือสี่สิบเก้าบาทนี่แหละค่ะไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็ตัวต่อมาเป็นตัวนี้น้องมะเขือเทศน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นผสมกูต้าและอาบูตินและวิตามินซีเป็นมาสก์เหมือนกันค่ะ เป็นมาสก์หน้าใสปิ้งนะคะ เขาบอกว่าเขามีวิตามินซีเอ่อวิตามินอีเก็บใน แล้วก็ ช่วยบำรุงให้ผิวค่อยๆสว่างกระจ่างใส ทาข้ามคืนได้โดยไม่ต้องล้างออกนะคะ ตัวนี้ Gybziie ก็นานๆใช้ทีนะคะ เพราะว่ามันไม่ Gybziie ไม่ค่อยได้ใช้แบบเป็นมาสอะไรพวกนี้ข้ามคืน เพราะว่า Gybziie เนี่ยจะเป็นคนที่เอ่อคล้ายๆกับผิวบอบบางแล้วก็อุดตันแล้วก็แพ้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นครีมที่ Gybziie จะทาในช่วงชั่วข้ามคืนอะไรเงี้ยมันมันน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย Gybziie ก็จะมาสแล้วก็ล้างออกนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเนื้อครีมนะคะ โอ้เจ้มจนอยู่นะคะ ความเข้มข้นก็ นี่เลยโอ้ไม่เปลืองนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามีความหนืดนะคะ ให้ความหนืด อืม แต่ว่าเท่าที่ Gybziie ใช้ไปแล้ว Gybziie ก็มีความรู้สึกว่า เขาก็น่าจะบำรุงในระดับหนึ่งแต่ว่าก็อีกนั่นแหละค่ะยังไม่เห็นผล กลิ่นหอมดี กลิ่นก็เป็นกลิ่นของสมูโตะนั่นแหละนะคะ ตัวนี้ให้เจ็ดเต็มสิบนะ เพราะว่า Gybziie มาร์กอยู่แล้วก็คล้ายๆกับ Gybziie รู้สึกว่าได้รับความนุ่มชุ่มชื่นนะคะ ตัวต่อมาตัวสุดท้ายนะคะจากสมูโตะนะคะ เป็นตัวนี้อันนี้ชอบมากนะคะ ให้เก้าเต็มสิบนะคะ ที่ตัดไปหนึ่งคะแนนก็เพราะว่าเขาปรับผิวปรับสีกลับมาหาผิวเราเนี่ยมันช้านะคะ เพราะว่า ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น บี บี และ ซี ซี ครีมนะคะ จากสมูโตะก็เหมือนเดิมนะคะ มีคุณค่าเทียบเท่ากับมะเขือเทศสิบลูกนะคะ เป็นแบบนี้ ชอบมากนะคะ แล้ว Gybziie เนี่ยใช้ได้ในทุกๆวันนะคะ ใช้ได้เป็น everyday look นะคะ ใช้ในวันที่แบบว่าเราไม่อยากแต่งหน้าเยอะเราทาตัวนี้แล้วเราก็ทาแป้งเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ เอาข้างข้างนี้เนื้อครีมเยอะเกินไปละต้องข้างขวา นี่ เอ่อเขาจะเป็นเนื้อครีมสีชมพูนะคะ เมื่อมันมาทาเข้ากับผิวเราเนี่ย Gybziie คิดว่านะ เท่าที่สังเกตเห็นนะคะ เขาจะปรับสภาพให้มันเป็นสีเดียวกับผิวของเรานะคะ นี่นะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ผิวที่มี undertone ไปทางแทนก็ใช้ยากนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันก็จะ นี่ประมาณนี้ เขาก็ออกไปทางขาวชมพูอะค่ะ อืม ตัวนี้ Gybziie ใช้ได้แทบจะทุกวันนะคะ เขาผสมสารกันแดดด้วยนะคะ มี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกตรงนี้ โอเค ตัวต่อมานะคะ เป็นตระกูลของ Snail นะคะหรือหอยทากนั่นเองจาก Fuji Snail Mask นะคะ อันนี้เป็น Fuji Snail Mask แล้วก็อันนี้เป็น Fuji Snail Gel ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้เนี่ยเอ่อ Gybziie ไม่ชอบ <laughs> นะคะ ไม่รู้สิ เพราะว่าเขาเป็นคล้ายๆกับ ขัดขี้ไคลอะค่ะ เป็นน้ำใสๆ ตอนแรกที่ซื้อมาเพราะว่าคิดว่าเขาจะเป็นน้ำตบอะไรเงี้ยนะคะ เรามาอ่านดูก็คือเขาเป็นคล้ายๆกับน้ำที่แบบโดนผิวเราแล้วจะเป็นแห้งขัดขี้ไคลนะคะ แล้วหลายๆคนที่เท เทมาโดนผิวเนี่ย แล้วลองขัดเนี่ย เราจะคิดว่าสิ่งที่เราขัดไปเนี่ยที่หลุดออกมาเนี่ยมันคือขี้ไคลใช่ไหม น้ำใสๆแบบนี้ แต่ Gybziie มีความรู้สึกว่าที่ Gybziie ขัดออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ขี้ไคลมันคือเนื้อครีมที่มันมานั่นแหละค่ะ เนี่ยลองขัดขัดไปดูมันจะเป็นแบบรู้สึกว่าเป็นเม็ดสากๆใช่ไหม แต่ว่าที่มันเป็นเม็ดสากๆมานั่นคือเนื้อครีมนะจ๊ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้กับผิวหน้าเนาะเพราะว่า กลัวแพ้อีกนั่นแหละค่ะ ก็เลยมาใช้กับผิวตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ให้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้เขาเคลมไว้ว่า ใช้ก่อนล้างหน้านะคะ ใช้ใช้ได้เช้าเย็นนะคะ ตัวนี้เป็น Fuji Snail Mask ผลิตภัณฑ์พอกหน้านะคะ ตัวนี้ใช้พอกหน้าเนาะนี่เขาก็บอกอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมมีรูปเด็กผู้หญิงพอกหน้าอยู่ตรงนี้นะคะ คือวิธีใช้นะ เราต้องอ่านวิธีใช้ให้ละเอียดนะคะ ไม่ใช่ว่าซื้อมาเราจะคิดว่าเขาเป็นครีมบำรุงผิวแล้วเราก็จะบำรุงอย่างเดียวนะคะ เราพอกแล้วเราต้องล้างออกเนาะเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์พอกหน้าใช้ทำล้างทำความสะอาดหน้า แล้วก็ซับหน้าให้แห้งแล้วก็ทาตัวนี้พอกทิ้งไว้แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็ล้างออกนะจ๊ะ ตัวนี้ เขาช่วยในเรื่องรูขุมขนแล้วก็ความสว่างกระจ่างใสบำรุงอย่างล้ำลึกนะคะ อืม คุมมันช่วยกระชับรูขุมขนพอกหน้าให้สว่างกระจ่างใสแล้วก็บำรุงเซลล์ผิวที่ถูกทำลายจากแสงแดดนะคะ ตัวนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยว Gybziie จะให้เพื่อนๆมาดูที่เนื้อมาร์กนะคะ เนื้อมาร์กจะเป็นเนื้อสีขาวเข้มข้นแบบนี้ เห็นไหม เนื้อมาร์กจะเป็นเนื้อมาร์กสีขาวเข้มข้นแบบนี้เนาะ อันนี้ค่ะ มาร์กทิ้งไว้เนี่ยหน้าเราจะตึงนะคะ ก็คือห้ามหัวเราะห้ามพูด โอเค แล้วก็ Gybziie รู้สึกว่าชอบนะ เพราะว่า Gybziie เนี่ยเป็นคนแน่นอนอยู่แล้วชอบมาร์กหน้านะคะ ชอบแบบบำรุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาร์กมาร์กตัวนี้เนี่ย นอกจากเขาจะเพิ่มวิตามินลงไปในผิวของเราแล้วเนี่ยเขายังช่วยดูดความมันนะคะสำหรับสาวหน้ามันอย่าง Gybziie เนี่ยเหมาะเลยนะคะ ช่วยดูดความมันอืมออกไปจากผิวนะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินซีนะคะ Gybziie แพ้นะคะ ตัวนี้เนาะ เพราะว่าที่สัมผัสได้ก็คือใช้ทาไปแล้วเนี่ย พอ Gybziie จะทาก่อนนอนนะคะ พอตื่นเช้ามาเนี่ยมีผดแดงขึ้นนะคะ มีผื่นแดงๆขึ้นที่หน้าผากนะคะ ตัวนี้ก็เลย Gybziie ก็เลยไม่ขอพูดถึงเขามากนะคะ ตัดไปเลยดีกว่าเนาะ โอเค ตัวต่อมานะคะ เป็นน้ำผึ้งนะคะ เป็นฟูจิ Bee Venom Cream นะคะ Bee Venom Cream ตัวนี้ ตัวนี้ Gybziie ก็ให้เป็นเจ็ดเต็มสิบแล้วกันค่ะ เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยหอม เนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมข้างในเป็นแบบนี้ ของเขาเนี่ยจะเป็นน้ำผึ้งนะคะเป็นเจลครีมน้ำผึ้งนะคะผสมกับทองคำนะคะมีทองคำด้วย เป็นแบบนี้นะคะ ก็ช่วยบำรุงอย่างล้ำลึกนะคะตัวนี้เป็นการเพิ่มวิตามินให้กับผิวบำรุงผิวด้วยสารสกัดจากสุดฮิตจากเกาหลีนะคะผสมทองคำนะคะตรงนี้จะบอกว่าผสมทองคำเนาะ โอเคตัวต่อมานะคะตัวสุดท้ายตัวนี้ Gybziie ก็ชอบมากๆเหมือนกันนะคะเป็นเซรั่มคาเวียร์ผสมคอลลาเจนตัวนี้มีกลิ่นหอมมากนะคะ Gybziie ชอบนะคะเอ่อเมื่อ บีบมาแล้วเนี่ยตัวนี้ก็จะผสมทองคำเหมือนกันนะคะอ่ะแต่ว่าตัวนี้จะผสมน้อยกว่านะคะ อืม Gybziie ชอบกลิ่นเขานะคะตัวนี้ มีกลิ่นหอมนะคะเป็นกลิ่นที่บอกว่าเออเนี่ยคือครีมบำรุงผิวจริงๆนะคะแล้วเขาก็เคลมไว้ว่า อ่าเคลมไว้หก หก หก หกอันหกคำนะคะบอกว่า จุดด่างดำแลดูจางลงสีผิวดูขาวใสขึ้นแล้วก็เป็นสีผิวที่สม่ำเสมอนะคะบำรุงผิวให้เรียบเนียนนะคะลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำนะคะทำให้ผิวดูกระชับแล้วก็ดูขุมรูขุมขนดูเล็กลงนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าชอบนะคะใช้ไปแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าหน้าได้รับวิตามินซีจริงๆนะคะ Gybziie รู้สึกว่าผิวมันฟูนะคะถ้าตัวไหนที่ Gybziie รู้สึกว่าใช้แล้วผิวฟูอะไรเงี้ยนะคะ Gybziie จะออกมาพูดนะคะแล้วนะคะ Gybziie จะบอกเพื่อนๆว่านะคะสำหรับน้องๆที่หน้ายังเป็นสิวอยู่นะคะครีมซองพวกนี้ Gybziie ไม่แนะนำเนาะ มันเป็นครีมซองที่เหมาะสำหรับผิวที่แข็งแรงนะคะสำหรับผิวที่กำลังเป็นสิวแล้วกำลังดูแลรักษาสิวอยู่อะไรเงี้ยนะคะ Gybziie ไม่แนะนำให้ซื้อมาใช้ตามเนาะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่จบไปแล้วนะคะ Gybziie ก็เลยจะมีสามตัวนะคะมาบอกเพื่อนๆว่าเป็นลำดับที่หนึ่ง สอง สามที่ Gybziie ชอบมากที่สุดนะคะ ตัวที่หนึ่งที่ Gybziie ชอบก็คือ บี บี ครีมก็อย่างที่บอกค่ะว่ามีสารกันแดดแล้ว Gybziie ใช้ได้ในทุกวันใช้เป็น everyday look นะคะเนื้อครีมก็เข้ากับผิวของ Gybziie ดีนะคะตัวที่สองก็คือเป็นมาร์คมะเขือเทศตัวนี้ก็ใช้ตั้งแต่เด็กแล้วนะคะก็เลยเสพติดไปเลยค่ะต้องมีติดโต๊ะเครื่องแป้งไว้นะคะตัวที่สามก็คือเป็นมาสก์เอ่อไม่ใช่มาสก์สีเซรั่มคาเวียร์นะคะตัวนี้ ช่วยบำรุงผิวอย่างล้ำลึกแล้วก็ Gybziie มีความรู้สึกว่าเขาทำได้อย่างที่เขาเคลมไว้ด้านหลังนะคะทุกคนก็คือจบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของ Gybziie ในครั้งนี้นะคะแล้ว Gybziie ขอบอกนะคะว่าเป็นการรีวิวครั้งนี้เนี่ยไม่มีสปอนเซอร์นะคะขอบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นการตัดสินใจแล้วก็การรีวิวในสไตล์ของ Gybziie แล้วก็ความพึงพอใจในตัวครีมแต่ละตัวแล้วก็ความพึงพอใจสำหรับการใช้ของ Gybziie เองนะคะโอเคหวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ Gybziie ด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊าย